วันนี้นะคะมีดูสิเพื่อนๆกวางมาที่สวนดูกระโดดไปแล้ว ไม่ใช่มากินฟักทองบีเหรอ <laughs> นี่ค่ะความอุดมสมบูรณ์ของป่า แล้วก็บ้านก็อยู่ใกล้ๆป่าด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Muss
ไปแล้วค่ะ กวางเดินทางมาเยี่ยมสวนเรานะคะ
มานี่ โทนี่ Komm her โทนี่ ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ จากประเทศ Austria ตอนนี้บีกำลังจะมาตัดสุกินีค่ะเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะแก่นะ เพราะว่าหัวเริ่มจะใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้บีจะไปทำธุระด้วยนะ บีก็เลยเดี๋ยวจะไปฝากลูกค้านะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆดูสิ มันเยอะหนอนกินนะคะเนี่ย เยอะมาก ถ้าไม่ตัดมันก็จะหัวใหญ่ไปนะคะ มันกินไม่อร่อยนะเพื่อนๆ นี่หัวใหญ่ ถ้าเราไม่ตัดใช่ไหม มันก็จะกินไม่ทัน แล้วก็หัวใหญ่ไปหน้าจ้ะ อันไหนเสียเราก็ เอาออก เพื่อนๆ มันลูกใหญ่ นี่อีกนะคะ จ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ ป่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บไอ้นี่ต่อนะคะ มะเขือเทศ Tomaten.
Ja, aber warum nimmst du das mit runter?
Genau.
Wozu?
Viel Tomaten.
So.
Gemacht. Du magst das. Und Gurken auch viel. Ja.
Oh, das geht sich nicht aus, da Schatzi, da brauchen wir was Größeres.
Ha? Aha.
Brauchst du mehr, das sind schon viele.
Okay, na dann ich hole Kiste
Ja.
für dich, okay.
Ja, die ersten Chilis sind auch schon fertig.
Ja. Ich lasse rot werden.
Ja, ja, wie du willst.
Chili, ja.
Da sind viele Tomaten fertig.
Mhm.
Das ist. Die Grünen sind auch fertig, weißt du?
Ja. อันนี้มันเป็นมะเขือเทศสีน้ำตาลนะคะ เป็นแบบนี้ก็คือมันสุกแล้วนะ คะ
Das ist fertig.
อ่าฮะ โอเค
Wir haben nur, heißen halt grünen Tomaten. Ja. Der nicht, noch nicht. Gut, gut, gut. Was der Ochsenherz.
Da, ich auch fertig, glaube ich fertig.
Ja, ja.
อือฮึ อือฮึ กินไม่ทันเลย
Ja.
Da ist noch eine. Und noch zwei. Hier.
Ja,
<laughs> Da und da. No. โอเค ซุปเปอร์ นี่จ้ะเพื่อนๆดูผักของเราวันนี้ <laughs> Ich schau mal Melanzane, geben mir bitte. Kannst du
Gib mir bitte.
gib mir bitte und kannst du
Ja, ja.
Zucchini alles zusammen? Fürนะ Zwei Le hier. Zwanzig. มะเขือนะคะ อ่อนๆเลย เดี๋ยวบีก็จะตัดไปแล้วนะคะ หลายลูก วันนี้ถ้ายังถ้ายังแบบไม่ตัดก็เดี๋ยวจะเอาเป็นพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่ามันยังอ่อนๆอยู่ ให้มันแบบกลางๆสักหน่อยนะคะ มันเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเย็นๆค่ะ หรือไม่งั้นก็พรุ่งนี้เช้านะคะ ยังอ่อนอยู่ นี่ที่รัก อันนี้ใหญ่มาก Schaust du, glaubst du, wie viel Kilo?
Was?
Da.
Das noch, wachs noch.
อืม
Jetzt hat er mal zwei Kilo was.
Wahnsinn.
Aber wir müssen ja bald, dass er nicht schimmelt. Aber ist okay.
หญ้าขึ้นรก เดี๋ยวปีหน้าจัดใหม่เนาะ Is next year Kürbis is ไว้เวก
Ja, ja, brauchen wir nicht so viel Sonne.
อืม ป่ะ โอเค เปียติก นี่ค่ะ ผักของเราวันนี้เพื่อนๆเต็มเลย เก๋มาก <laughs> อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝาก เพื่อนนะคะ <laughs> เจอใครเราก็จะให้เลย เพราะว่ามันเยอะค่ะที่บ้านเราทานไม่หมดนะ อันนี้ เจอลูกค้าก็ให้ลูกค้านะคะ เจอเพื่อนก็ให้เพื่อนนะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาผักนะคะไปฝากเขานะ ดอกไม้ก็เริ่มจะแก่แล้ว เดี๋ยวถ้าแก่บีก็จะเก็บดอกนะคะ เพื่อเอาไปทำเป็นเมล็ดเนาะ เอาไว้โรยปีหน้านะคะนี่ เริ่มแก่หมดแล้วบรรยากาศยามเช้าที่สเตอร์ซิ่งค่ะ
Du musst ein bisschen aufpassen.
อืม Ja, ich weiß schon. <laughs> Ich mag ist uh, sicher. Ist sicher. <laughs> อืม เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปทำงานกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออก ออกนอกบ้านอีกแล้ว ตอนเช้าเช้าเราก็เลยพาเพื่อนๆนะคะ มาตัดผักนะคะ ช่วงนี้ผักมันเยอะจ้ะ ชัด
Ja, was gibt's?
<laughs>
Der spürt das auch immer, wenn es mir nicht so gut geht, weißt
อืม
du? Ja, ja.
แฟนบีรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ วันนี้วันเสาร์นะ Samstag oder? Ja, Samstag.
Ja.
Heute Samstag. Noch einen Tag durchhalten.
Warum?
เอ้า Montag gehen zum Arzt อะ
Ja, ja, ja.
วันจันทร์นะคะ มีนัดเช็คตรวจร่างกายนะคะ เพราะว่าแกเหนื่อย แล้วก็บางครั้งก็ เวียนหัว
Bist du fertig? Weil dann fahren wir früher. Wenn wir jetzt schon gemütlich, das wird nicht besser heute.
โอเค Ja, aufpassen, ja. Wenn nicht gut, sage es mir.
Ja, ja,
Okay.
ja, ganz langsam.
<laughs> Mhm. Okay, na dann hole ich ähm, Telefon gehen, oder?
Ja, ja. Nein, ich muss mir noch die Hände waschen.
Okay. ก็ <laughs> เอาไปแล้ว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  เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วย ไปแล้วค่ะ <laughs> สวัสดี Auf Wiedersehen.